สวัสดีเพื่อนๆพ,พี่น้องชาวไทยทุกคนมาพบกันอีกครั้งนะคะกับอีสานในต่างแดนอีกเช่นเคยม,กกมาหนีก็มาถ่ายสถานที่มองต๊ป่าที่ใหม่นะคะที่ใหม่วงหันคยไปเบิ้งมองที่เขาตักป่าตักป่าที่ป่ามันขึ้นมาวางใครนะนะพี่น้อง ไปเบิ้งมาว่าน้ำแข็งมันละลายเบิดไปละลายเบิดแล้วประมาณอีกเดือนหนึ่งพี่นอ้องเดือนหนึ่งสิตักได้ปามสิข้นมาวางไข่ได้กินไข่ป,ปา่าพี้นที่ที่ข่อยอยางอยู่นี่คือทะเลนะคะก็คือกับอันนัน่นแหละที่ข่อยไา่ให้เบิ้งมือนั่นแหละน้ำแข็งมันละลาย บัท่านเบิดน้ำแข็งกันานะเติบอยู่เด้อทางนี้สิย่างไปพูน้นไปหาพ่อหญยนางไก่ไก่พูน้นทางพูนอะ่ะสิไปตกปลาไปหาหู้เกาที่เขาเจาะกันเพราะว่าคอยบ่ได้เอาแนวเจาะหู้มานํำมันนักมาจักรยานกันทะเลกว้างไกลมากเลยพี่น้องเบิง่ง หงหงเห็นบ่หงย่ใสปะโอ้โออย่ใสหนอสองตัวไหมมันบินอยู่นั่นทังใดปะเออเห็นไปพี่น้องเห็นยังนี่นี่หงหงเป็นสั์ของประเทศฟินแลนด์นะคะสัญ,ญลักษณ์สัตว์ของประเทศฟินแลนด์ก็คือนกหงกับอันยังเกาะ งตคือจังหวัดเฮ้าสร้างเนาะเมืองไทยเป็นสร้างเป็นหงคอยสีบ่าประวัดหง,หงให้ฟังหงนี่เป็นเป็นสัตว์ที่ซื่อสัตย์ในความรักย่ำคันว่าตัวผู้หรือว่าตัวแม่ตายไปคันมันอยู่น้ำกันสองตัวมันอยู่คู่กันแล้วคันตัวไดตัวหนึ่งตายไปมันสีบ่มีทางไปเอาผัวไมหรือเมียไมยเด็กขาด เพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่ซื่อสัตว์ในความรักหมักๆเลยขนาดมันเป็นสัตว์เลยนี่พี่น้องเนาะสัตว์แบบสัตว์เดรัจฉานอะเนาะสัตว์ประเสริฐก็คือมนุษย์สัตว์เดรัจฉานก็คือสัตว์ทั่วไปนะคะนั่นแหละขนาดว่ามันเป็นสัตว์มันยังรู้จักหลักเดียวใจเดียวมันบอพี่น้องเขาเป็นคนแท้ๆมีความคิดถ้าเว้าเป็นเว้าไใ้อยากอายนกบ่มัน คอยเห็นคันว่าตัวนึ่งตายไปแล้วมันก็สิูค่่นเดียวสิยูตัวเดียวสีโบ,บ,บ่ไปยู่กบสีบ่ยู่ไปซีบ่ไปยู่กับตัวอื่นเลยโอ้ยเป็นตาย่าน้ำแข็งะล่มแถลพี่น้องหันโตกลน่นงห กูได้ละสิซอยข่อยมาท่านโบน้อรดโอ้ข้ญญายานเดี๋ยวบกไก่ไปหาเพื่อนแงอันนะั้นแล้วนั่งตกที่คนเดียวไก่กระโดด

aseton kuivasoja yli. Hmm. Siellä olikin vettä tuolla ranta ja, millä. Jaa, niin. Ei tässä suoraa suulista, mutta kun oli niin paljon vettä, että parastolla tänne missä niin on kävelty. Joo. Minä menen tuo ova on tuo kavela. Mm. Mennään kysy. Mennää no, kysy. En minä tiedä, mikä on tämä paikka. Minun asun on Oulussa. Joo. Ahaa. Koko ajan kavilaan minkin. Joo. Mihin? Mm -hmm. Joo. On vettä. Eikö voi olla Minä vähän ymmärrän Suomi, anteeksi. Ja, ja, joo, joo jo, jos tuu mä ymmärrän mitä sanoa, mutta vaikea mä puhu. Siis, mä vastaan. Mä paljon ja paljon, paljon, ja paljon vaan puhua. Kun en mene, kun minäkin kova puhumaan, niin jos mun olisi paljon puhu puheista, niin kyllä varmaan oppisi äkkiä tämähän puhuu niin kuin puuropata. Se on semmoinen sanonta Suomesta, että puhuu kuin puuropata. Mikä on puuropata? Puuru, se puurua keitetään. Ää, paata. niin, joo, joo. Niin, sitten se tota korreilee, niin semmoinen sanonta, että puhuu kuin puuropata. Joo. <laughs> <laughs> joo, semmoisia kaikki. Ei se voisi olla noin kaukana tuolla saarikossa, se saa kyllä heti Tunnet. Oho, Oho siinä oli pirikkiveikki. Ei ole yksi hänet näet, että hänet kyllä näet. En minä näe tuonne että onko siellä, siellä kauempana joku kalassa. Miksi <tä> no, et Mä en näe sillä mitään. Se on niin, minä on vielä paljon se